สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาตามกันต่อนะครับกับสูตรเลือกคู่คี่หลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับ ซึ่งเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ สูตรเลือกคู่คี่ล่างนะครับ เข้ามาทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับงวดนี้ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า จะได้ตัวไหนจะไปต่อหรือไม่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบนะครับ ก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับคำเตือนนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลักสิบล่างก่อนนะครับ สูตรเลือกคู่คี่หลักสิบล่างงวดสูตรนี้งวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับ จากงวดที่ออกสามแปดนะครับยังไม่ผิดนะครับสถิติที่ผ่านมาเข้ามาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับสิบงวดติด ที่ลงเห็นผลงานนี้สองงวดนะครับจริงๆสูตรนี้มีอยู่แล้ว ที่อยู่กับผมก็เข้ามาสามงวดนะครับตั้งแต่งวดที่ออกสี่ห้านะครับไม่ได้ลงแล้วก็มาลงสิบหกมีนานะครับที่ออกสามสองเข้ามาแล้วก็หนึ่งเมษายนที่ผ่านมานะครับกับผลรางวัลที่ออกสามหกนะครับ หลักสิบล่างนะครับเลขสามนะครับคือเลขคี่นะครับ ของงวดนี้เราลองมาตามต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับตำแหน่งของสูตรก็สองตำแหน่งนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สองของงวดนี้ หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เลขเจ็ดเป็นเลขคี่นะครับเรามารอดูนะครับว่า สิบหก เมษายนหกแปดนะครับ หลักสิบล่างนะครับจะเป็นเลขคี่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับสูตรจะไปต่อหรือเปล่านะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูมันก็เป็นไปได้หมดนะครับอาจจะเข้าหรืออาจจะหลุดนะครับถ้ามันเข้าก็ดีนะครับ แต่ก็เผื่อ เลขคู่ไว้ด้วยนะครับถ้าเลขคู่เด่นหรือว่าที่เราชอบก็เผื่อเอานะครับ จะวัดดวงวัดใจไปตามสูตรก็ลองดูนะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับ สูตรเลือกคู่คี่หลักสิบล่างนะครับงวดนี้ เรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยนะครับ สถิติสูตรนี้เข้ามางวดแรกจากงวดที่ออกสามสองนะครับ มีผิดหนึ่งงวดนะครับสูตรนี้ สถิติเข้ามาสามงวดแล้วก็มาหลุดนะครับ หลังจากที่หลุดก็เข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเจ็ดงวดติด ของงวดที่ผ่านมากับผลรางวัลที่ออก สามหก คำนวณไว้ได้เลขหกนะครับเลขหกเป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออกสามหก หลักหน่วยล่างคือเลขหกนะครับเป็นเลขคู่นะครับ อันนี้เป็นอดีตนะครับ ปัจจุบันนะครับของงวดนี้นะครับที่เราจะมาลุ้นกัน สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบนะครับ ได้เลขศูนย์ เลขศูนย์เป็นเลขคู่นะครับ หนึ่งก็ที่สิบหกนะครับ เมษายนหกแปด หลักหน่วยล่างนะครับจะเป็นเลขคู่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักสิบล่างนะครับตัวแรกมาบวกด้วยหลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สอง ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ